สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดี นะครับ อีกหนึ่งวันเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ก็ วันนี้ นะครับหลายๆท่านก็ หยุดพักผ่อนกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวัน ดีแลกนะครับ สบายๆ เมื่อคืนนะครับ ฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทยก็ยินดีกับชาวเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับก็ถือว่าโชคดีด้วยนะครับได้รับน้ำฝนกันไปทั่วหน้า ก็ วันนี้นะครับก็มีรายการสินค้านะครับตัวล้อยกสูงของเรา นะครับเหลืองเออเฮอ ก็ วันนี้เราก็จะได้มีไปส่งลูกค้านะครับแล้วก็ ไปประกอบติดตั้งด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมีโอกาสได้ทำคลิปกันว่า ล้อที่เราไปติดตั้ง มีเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมี spacer ที่ต่อระยะห่างนะครับแล้วก็ความสูงของล้อ และความสูงของล้อความกว้างของล้อนะครับทั้งหน้าและหลังแล้วก็สูงใต้พื้น เท่าไหร่นะครับเราจะใช้ยางเซตไหนนะครับ ก็ ติดตามรับชมกัน ว่าสินค้ายกสูงของเรานะครับมันจะมีหลากหลายประเภทนะครับก็จะมีตัวระยะ150 160เซน175เซนแล้วก็185เซนนะครับ เราก็จะมีหลากหลายแล้วก็ตามราคาแล้วกัน ก็จะมีให้ท่านได้เลือกนะครับ ท่านใดนะครับสนใจ นะครับ หรืออยากจะ เข้าไปรับชมนะครับก็ที่ Facebook เราโกมินรวมยางนะครับแล้วก็ TikTok นะครับที่เราลงไปแต่ที่สำคัญนะครับวิดีโอยาวๆแล้วก็ดูกันไปยาวๆก็เป็นYouTube นะครับ YouTube ของเราโกมินรวมยาง นะครับก็เข้าไปติดตามรับชมกัน หรือก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ติดต่อรับ ติดต่อแบบปรึกษารวดเร็วทันใจเลยก็โทรหาเรา 084 333 1645 โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชม วิดีโอของเราที่เราไป วัดขนาดมาเดี๋ยวไปชมกันครับผมขอบคุณครับ นี่ก็คือบรรยากาศ รอบข้างนะครับที่เราจะเดินทางไปหา ลูกค้านะครับ นี่ก็คือ สวน ไร่นะครับที่เขา ปลูกต้นข้าวโพดกันนะครับเป็นแถวอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมาก ปลูกได้ เยี่ยมมากเลยนะครับนี่ก็ได้น้ำฝนไปช่วยได้เยอะเลยนะครับ สวยงามเลยงามมาก มาแล้วครับถึง ลูกค้าแล้วนี่คือคูโบต้านะครับ30แรง นะครับคูโบต้า ที่ผลิตในไทยนะครับ นี่คือ spacer ล้อหน้า ยาวอยู่15เซนนะครับ ยาวอยู่15เซน ตัวนี้เลยนะครับโอ้นี่กำลังประกอบนะครับ นี่คือช่วงท้าย ของลูกค้านะครับช่วงท้ายที่ต่อเข้ากับล้อ spacer ตัวนี้ยาว22เซนนะครับล้อหลัง นี่ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับที่ประกอบแล้วนะครับ ยาว22เซน นะครับพ้นบังโคลนเลย นะครับ นี่ช่างตอนนี้ก็ช่างก็กำลังติดตั้งนะครับติดตั้งล้อหน้า ดูนะครับ นี่ครับดุมเข้าได้สนิทอย่างนี้เลยนะครับ นี่ประกอบไปแล้วนะครับนี่คือล้อซ้ายนะครับล้อซ้าย ประกอบไปแล้วเรียบร้อยคูโบต้าไทย นี่คือดูระยะนะครับที่จะ ชนพักเท้าไหมนะครับ เราก็ เช็คดูนี่ประกอบล้อหน้าอยู่นะครับ ขันอย่างแน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับโอ้ย สีเหลืองเออเฮอเลยนะครับ นี่คือรอบข้าง บรรยากาศในการประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองออกไปดู รอบนอกนะครับ นี่ก็ ลองเช็คระยะนะครับลองเช็คระยะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
โดนไหม
ลองดูว่ามีติดตรงไหนบ้างนะครับ ลองเช็คระยะ ดู ช่วงนี้ครับกำลังเช็คดูว่าล้อซ้ายติดอะไรล้อขวาติดอะไรนะครับ
โดนนะทอ
ถ้าไม่ติดก็โอเคนะครับ
โดน
ก็อาจจะมีการ ปรับแต่งบ้างนะครับปรับแต่งบ้างในขณะล้อเลี้ยวนะครับ
เกือบโดน เกือบโดน
ท่านใดเพราะรถเราเป็นรถดัดแปลงขึ้นมานะครับดัดแปลงล้อเพื่อจะยกสูงขึ้นมา ก็อาจจะมีติดบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ลองระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์การใส่ เกียร์ดูว่าสปีดความเร็วจะขนาดไหนนะครับ
<laughs>
สวยงามตามท้องเรื่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราก็ จะเช็คระยะร่องนะครับระยะร่องอันนี้เราก็จะมีแปลงสาธิตของเรานะครับ
วิ่งใส่โฟดูดิ
อีกชุดหนึ่งที่ประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตนะครับ
สนามเทส
เกี่ยวกับ การเข้าร่องนะครับนี่เราจะเข้าร่องไป2ร่องคู่เลยนะครับ2ร่องคู่เลยนะครับต้นมันคู่เลยนะครับ
ถ้าล่องมันตรงมันก็ได้
ต้นมันคู่เลย
<laughs>
นะครับนี่เข้าไปแล้วนี่ลองดูนะครับ
นะพอกันเลย พอกันเลย
ก็จะมีการปรับแต่งบ้างนะครับ
รอยเดียวกันเลยเนี่ย
แล้วแต่ระยะแต่ละท่าน ก็คือร่องแต่ละร่องนี่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ท่านใดนะครับที่ ทำเกี่ยวกับร่องมันระยะเท่าไหร่นะครับลงมาคอมเมนต์ดูกันนะครับว่าของผมเท่าไหร่นะครับ ของท่านเท่าไหร่ ก็ ลองดูนี่คือเช็คระยะนะครับเช็คระยะดูว่าเข้าร่องค่อมสองร่องแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็อันนี้ลูกค้าก็จะทำทั้ง ไร่มันแล้วก็ไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ข้าวโพดจะเป็นหลักนะครับเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาเช็คระยะกันดูนะครับว่า ความสูงล้อหน้าเท่าไหร่
หัวระดับความสูง
ตัวนี้ความสูงของล้อหน้า อยู่ที่
เข้ามาเลย
116 เซนนะครับ
116
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้ากว้างกันนะครับ
ล้อหน้า กว้างกว้าง
หน้ากว้างอยู่ที่ 12 เซนนะครับ12 เซน
กว้าง 12เซน
นะครับเรามาดูล้อหลังกันต่อครับ ตัวนี้ล้อหลังสูงอยู่ที่
ล้อหลังสูง
156 เซนนะครับ มาดูความกว้างของหน้ายางนะครับ
156 หน้ายางหน้ายาง
อยู่ที่12 เซนครับ เท่ากับล้อหน้าเลย
12 เซน
เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของล้อหน้านะครับว่ากว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
มาดูหน้ากว้างล้อ
ตัวนี้ด้านในนะครับด้านใน
ด้านใน
ความกว้างด้านในอยู่ที่ 140 เซน
โอ้ด้านใน 140 เซน เรามาดูด้านนอก
ด้านนอกของยางนะครับอยู่ที่
165 เซน
165 เซนนะครับ
โอเคมาดูด้านหลังดูล้อหลัง
โอเค นี้เราก็จะมาดูระยะล้อหลังบ้างนะครับ เดี๋ยวนะล้อหลัง ความยาวด้านในนะครับด้านในอยู่ที่133เซนนะครับ
ด้านใน 133เซน ด้านนอกรวม
รวมด้านนอกนะครับรวมยางด้านนอกอยู่ที่165เซนนะครับ
160 เซน
นี่คือ
ความสูงครับความสู
เรามาดู
งพื้น
ใต้ท้อง รถกันนะครับด้านหลังนะครับใต้รถท้องรถด้านหลังอยู่ที่
ด้านหลังนะ 64เซน
64เซนนะครับ
64เซน
64เซน
ดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าอยู่ที่60 เซนนะครับ
60 เซน
ความยาวของความสูงของด้านหน้า
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเค
ก็สวยงามเลยนะครับ
stop แล้ว ยังครับยัง
ชุดนี้เลย
โอเค
ก็ ชุดนี้ก็จะทำงานเกี่ยวกับล้อฉีดยานะครับฉีดยาหว่านปุ๋ยรดน้ำนะครับ ตัวนี้เลยที่ลูกค้าจุดประสงค์ลูกค้าที่จะเข้าไปทำงานนะครับ ก็ ท่านใดนะครับสนใจก็ติดต่อโกมินรวมยางนะครับ 0843331645 นี่คือช่องทางที่เราจะติดต่อกันนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ ก็สวยงามอย่างนี้เลย ขอบคุณลูกค้านะครับที่เลือกใช้บริการโกมินรวมยาง ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าสงสัยหรือมีข้อถามเพิ่มเติมก็ติดต่อโกมินได้ตลอด เวลาทำการเลยนะครับขอบคุณครับ